ยูทูบเบอร์เกาหลีเปิดไลฟ์ล่าผีน้อย พร้อมเผยวิธีหลอกล่อ ก่อนจับตัวส่งกลับประเทศไทย
어디가, man? 유나 뭐야, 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 뭐야? 아, 10만 원 뭐야? Hey, 유나. What's up, man? 어디가, man?
ซึ่งต้องบอกเลยว่าเกิดประเด็นในโซเชียลหลังมีกลุ่มคนเกาหลีทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการล่าคนไทยที่ไปทำงานในประเทศเกาหลีใต้อย่างผิดกฎหมาย แล้วส่งกลับประเทศไทย โดยกระแสดังกล่าวกำลังเป็นที่นิยมในประเทศเกาหลีใต้ และอีกทั้งยังมีการเปิดโดเนทและมีรางวัลให้ โดยคลิปจะโพสต์ลงในแพลตฟอร์มออนไลน์จนมีผู้ติดตามจำนวนมาก โดยจากเหตุการณ์ดังกล่าวพบว่ามีคนไทยรายหนึ่งออกมาโพสต์เตือนภัยให้สาวๆที่ทำงานในประเทศเกาหลีใต้ระวังตัว พร้อมทั้งแนะนำเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ตกเป็นเป้าของกลุ่มคนเกาหลีกลุ่มนี้ เนื่องจากพวกนี้จะมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ จากโพสต์เตือนภัยสาวๆในเกาหลี ตอนนี้มีพวกผู้ชายเกาหลีบางกลุ่มทำเป็นยูทูบเบอร์สร้างกระแสเพื่อทำยอดไลค์แจ้งจับสาวๆ โดยในทีมจะมี 3 คนให้คนหนึ่งเป็นนกต่อ หลังจากที่เราเปิดประตูให้จะทำทีเป็นขอดูดบุหรี่ก่อน และมันจะเรียกเพื่อนอีก 2 คนที่ standby ข้างนอกรออยู่แล้ว มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่เพื่อมาจับมันจะไปทั่วประเทศ แต่ตอนนี้กำลังอาละวาดอยู่แถวแทจอน save ตัวเองให้ได้ดี ถ้ามีคนมากดกริ่งหน้าห้อง แต่ไม่โผล่หน้ามาให้เห็นผ่านตาแมวหรือกล้องหน้าห้อง อย่าเปิดเป็นอันขาดให้รีบโทรหาบอสขึ้นมาเช็คก่อน เพราะถ้าคุณเปิดประตู คุณอาจจะกลายเป็นเหยื่อของพวกนี้ได้ ทั้งนี้พบว่าคนที่ถูกจับได้จะถูกส่งตัวกลับประเทศของตัวเองเกือบทั้งหมดเป็นต้น